พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกในฐานะหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติได้มีคำสั่งเรียกคณะทูตานุทูตต่างประเทศและผู้แทนองค์กรระหว่างประเทศที่ประจำการอยู่ในประเทศไทย เข้ารับฟังคำชี้แจงเรื่องที่กองทัพไทยประกาศยึดอำนาจการปกครองจากรัฐบาลชั่วคราวเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยมีคณะทูตานุทูตเดินทางเข้าร่วมรับฟัง แปดสิบเจ็ด คน ห้าสิบแปด ประเทศซึ่งในจำนวนนี้มีระดับเอกอัครราชทูต ยี่สิบเอ็ด คน และมีผู้แทนองค์กรระหว่างประเทศจำนวน ยี่สิบสอง คน ภายหลังการชี้แจงนาน สอง ชั่วโมงนายสีหศักดิ์พวงเกตแก้วปลัดกระทรวงการต่างประเทศเปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์ชี้แจงให้คณะทูตานุทูตและผู้แทนองค์กรระหว่างประเทศทราบว่าเหตุใดจึงตัดสินใจทำการยึดอำนาจ โดยพลเอกประยุทธ์ระบุว่าเป็นการดำเนินการด้วยความจำเป็นเนื่องจากตอนนี้ไม่สามารถแก้ไขความขัดแย้งได้และประเทศเดินหน้าต่อไปไม่ได้ซึ่งการเข้ามาดำเนินการดังกล่าวก็เพื่อพยายามขับเคลื่อนการบริหารประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่เป็นเรื่องสำคัญอาทิโครงการรับจำนำข้าว ทางนี้ตนได้ชี้แจงว่าคสช.ทำหน้าที่เสมือนรัฐบาล และไม่ได้ตั้งใจที่จะอยู่นาน แต่เหตุที่เข้ามาเพื่อยุติความขัดแย้งและจะมีการปฏิรูปก่อนการเลือกตั้งส่วนคสช.จะอยู่นานแค่ไหนนั้นขึ้นอยู่กับปัจจัยความขัดแย้งทั้งหลายจะคลี่คลายลงเมื่อใด นายสีหศักดิ์กล่าวอีกว่าทูตต่างประเทศส่วนใหญ่สอบถามว่าคสช.จะอยู่ถึงเมื่อใด ซึ่งพลเอกประยุทธ์ยืนยันว่าขณะนี้คงไม่มีคำตอบได้เพราะต้องทำเรื่องทั้งหลายให้เรียบร้อยเสียก่อนแต่พลเอกประยุทธ์ยังได้ย้ำว่าการทำความตกลงต่างๆกับประเทศที่มีการเจรจากันอยู่รวมถึงพันธกรณีระหว่างประเทศยังดำเนินต่อไป และไทยยังยึดมั่น นอกจากนี้ยังมีการสอบถามว่าการปฏิรูปจะเกิดขึ้นเมื่อใดพลเอกประยุทธ์ระบุว่าจะมีการตั้งสภาปฏิรูปขึ้นพร้อมๆกับสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ทั้งนี้พลเอกประยุทธ์ได้ย้ำว่าคสช.อยู่เท่าที่จำเป็นเท่านั้น อย่างไรก็ตามเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทยได้สอบถามถึงการจะมีนายกรัฐมนตรีและรัฐบาลชั่วคราวแต่คสช.จะทำหน้าที่เป็นรัฐบาลเสียเอง ซึ่งพลเอกประยุทธ์ตอบว่าคสช.ต้องทำหน้าที่นี้ไปก่อน และต้องให้สถานการณ์พร้อมเสียก่อน ส่วนเรื่องรัฐบาลชั่วคราวเป็นสิ่งที่ต้องว่ากันในภายหลังแต่ทั้งหมดจะนำไปสู่การเลือกตั้ง นอกจากนี้คณะทูตานุทูตต่างประเทศได้ฝากให้คสช.ดูแลความปลอดภัยของชาวต่างประเทศที่อยู่ในประเทศไทยด้วย ซึ่งพลเอกประยุทธ์ยืนยันว่าจะดูแลชาวต่างประเทศเป็นอย่างดีเท่ากับที่ดูแลคนไทย